สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะว่าเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508ค่ะจะมีวันหมดเขตในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ หรือไม่นะคะค่ะแล้วจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่ช่วงไหนเป็นต้นไปค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่ง ท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะท้องถิ่นทุกแห่งค่ะเราเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีค่ะสำหรับในช่วงนี้เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วในจะ59 ปีในปีงบประมาณนี้59 ปีในปีงบประมาณนี้ปีงบประมาณนี้ก็คือปีงบประมาณ 2567 จะครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้าปีงบประมาณหน้าก็คือปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะช่วงนั้นเป็นปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนในช่วงนี้ค่ะท่านอายุครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้าครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ของเดือนนั้นนะคะหากท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนนั้นค่ะท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนนั้นเป็นต้นไปนะคะค่ะก็ สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ไปลงได้เลยนะจ๊ะไปลงได้เลยแล้วไม่มีวันหมดเขตค่ะก็ สำหรับในส่วนของท่านที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุขออย่าให้แต่ท่านอายุเลย 60 ปีนะคะค่ะผอ.น้อยก็อยากจะรักษาสิทธิ์ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์กันทุกท่านกันนะคะค่ะท่านอย่าให้เลยอายุ 60 ปีค่ะก็ตามระเบียบใหม่นี่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุนะคะท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยอย่างสมมติว่าท่านอายุ 60 ปีขึ้นแล้วยังไม่เคยขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุในเดือนนี้ เดือนหน้าท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยที่ท่านไม่ต้องรอให้ปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508ค่ะก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุดีที่สุดอย่าให้เลยอายุ 60 ปีนะคะค่ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุยังไงท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป นะคะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปลงทะเบียนผู้สูงอายุบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ไม่โดนปิดบัญชีที่ใช้เป็นปัจจุบันนะคะมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนกันอยู่โดยตลอดนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามาไปลงทะเบียนผู้สูงอายุณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านสำหรับคุณสมบัติค่ะยังใช้คุณสมบัติตามระเบียบเดิมค่ะข้อ6วงเล็บ4กันอยู่นะคะสำหรับ ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะค่ะก็ คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยคุณสมบัติยังใช้ของปี 2552 กันอยู่นะคะสำหรับข้อ 6 วงเล็บ 4 ค่ะตรงนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะก็คงจะชัดเจนกันนะคะหรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นหรือจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ